มีผู้ถามมาว่า เวลาทุกข์เกิดแล้วจะดูไปเรื่อยๆจนมันดับหรือว่า จะดู นะ แบบว่า ไม่ต้องไปสนใจมัน พอมันเกิดแล้วเราก็ มันจะดับตอนไหนเราก็ไม่ต้องไปสนใจ ผู้ถามนี่ถาม ถามลักษณะนี้ก็ฟังรู้ทันทีว่าเราไปดูทุกข์เนี่ยเราก็ไปดูอัตตาเพราะเรา ทุกข์เนี่ยอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยก็คือตัวทุกข์ตัณหาเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ตามที่ข้าพเจ้าแนะนำดูนะอยู่นะให้เห็นกายในกาย ถ้าเราไปดูฐานกายหรือฐานเวทนาเรายืนนานๆเนี่ย ถ้าเราดูดูฐานกายเนี่ยเรายืนนานๆเท้าสัมผัสพื้นเนี่ยอยู่ยืนสักชั่วโมงมันก็จะโอ้โหปวดแสบปวดร้อนเลยที่เท้าเนี่ยเพราะว่า ยืนท่าเดียวเรียบทเดียวมันทุกข์ ถ้าเราไปดูทุกข์ตัวนั้นถ้าเราทนไหวมันก็ดับเพราะว่า ทุกข์มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะมันเป็นเวทนาไง เป็นทุกขเวทนาเวทนาที่ก็ไม่เที่ยง ในที่สุดแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ดับไปเหมือนกันว่าเข้าไปยึดในอัตตา มึงจะเป็นทุกข์ เพราะเราไปกำหนดฐานกายฐานเวทนาฐานจิตปุ๊บเนี่ยมันเป็นอัตตาทันทีเลยมันเป็นตัวกูของกูมันก็เลยเป็นทุกข์ มันเข้าไปยึดอุปทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไปคือขันธ์ห้าเราเข้าไปอุปทานเนี่ย นะเป็นตัวทุกข์ ถ้าเราไปกำหนดอย่างนี้ มันทุกข์เพราะฉะนั้น เราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเราเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ถ้าย่อมาแล้วก็คือเราต้องการ เจริญสติ ให้เห็นสัมปชัญญะไม่ใช่เจริญสติในฐานกายฐานเวทนาจิตธรรมอย่างเดียว เพราะเราเจริญสติคือระลึกรู้ในฐานกายเวทนาจิตธรรมอย่างเด่นดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึกเนี่ยมันมันได้สมาธิ เพราะว่ามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง แต่เราเราดู กายเคลื่อนไหวใจคิดนึกจริงแต่คราวนี้ว่ามัน มันเห็นแค่ปัจจุบันอารมณ์ในขณะนั้น มันยังไม่ได้ตัดมันเป็นแค่สติมันดับกิเลสได้แค่ขั้นกลางสมาธิเนี่ยนะ สติทำให้เกิดสมาธิดับกิเลสแค่ขั้นกลาง ถ้าจะไปขั้นละเอียดแล้วจะต้องเจริญวิปัสสนา คือให้เห็นรูปนามเกิดดับ ทีนี้เราจะเจริญยังไงเจริญสติเนี่ยเราต้องเกินเจริญสติให้อยู่กับสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเนี่ยมันมีอยู่ในฐานกายสัมปชัญญะแปลว่าความรู้สึกมันมีอยู่ในฐานกาย ฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมมันมีหมดเหมือนกัน ดังนั้นที่ให้เจริญสี่ฐานเนี่ยก็เพราะว่า เราเจริญฐานกายอย่างเดียวก็ไม่ได้บางครั้งเราก็ต้อง อยู่ในฐานจิตบางทีเดียวเราก็อยู่ในฐานเวทนาเพราะฉะนั้นยืนนานๆนั้นเกิดเวทนา เราจะดูเวทนาเนี่ยเอาสติไปดูเวทนาเนี่ยจนกระทั่งทุกข์ดับก็ได้ถ้าเราทนไหว อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราทนไม่ไหวแล้วทำยังไงล่ะเพราะมันเวทนาจัดๆเนี่ย ถ้าเราดูฐานเวทนาทนไม่ไหวยืนนานๆไม่ไหวเราก็เปลี่ยนเป็นนั่งนั่งนานๆไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนเป็นเดินเดินนานๆไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนเป็นพักนั่งพักหรือนอนพัก อะไรเงี้ย นะสันสติเนี่ยบังอนิจจัง แต่อิริยาบถสี่เนี่ยก็คือการลันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยบังทุกขัง ก็นี่มันมีการปฏิบัติวิธีหนึ่งก็คือต้องตัดอุปทานก็คือให้มีสติอยู่กับสัมปชัญญะ ถึงจะเกิดเวทนาในขณะที่ยืน เวทนาในขณะที่ยืนเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกนึบหนึ่งนึบหนึ่งหรือเวิบหนึ่งเวิบหนึ่งในฝ่าเท้าหรือเสียวแวบหนึ่งแวบหนึ่งในฝ่าเท้าเราเอาสติดูที่ความเสียวความรู้สึกนั้นเลย เราจะไปดูที่ทุกขเวทนาแต่ว่าแน่นอนที่สุด ถ้าความเสียวความรู้สึกของเรามันไม่มีหรือมีน้อยเนี่ยเราก็สังเกตไม่ได้ถ้ามีน้อยๆก็ยังเกาะเกาะน้อยๆแบบเลือดฉีดที่ฝ่าเท้าเนี่ยนึบหนึ่งนึบหนึ่งเวิบหนึ่งเวิบหนึ่งเราก็ดูไปเรื่อยๆพอสติสติสมาธิเนี่ยมันแยกชัดระหว่างเวทนากับความรู้สึกแล้วเนี่ย สติไปอยู่กับความรู้สึกชัดค่อยๆชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเวทนามันดับไปเอง เราย้ายสติ ไม่ให้ไปเกาะทุกขเวทนามันก็จะต่อไปได้อีก นะแต่ถ้าเราไปเกาะเวทนาโดยตรงเนี่ยจน จนดับได้ เข้าสู่ส่วนละเอียดจนกายเบาได้จนเวทนานั้นดับได้นี่เรียกว่าเราดับแบบสมาธิแต่ถ้าเรามีสติอยู่กับสัมปชัญญะอยู่ในเวทนานั้นมันจะมีอาการแน่นหน้าอกสะเทือนมาในหน้าอกใจเต้น และเครียดทิศะแล้วก็ดูจนกระทั่งจับความรู้สึกให้ชัดเจนจนกระทั่งมันโปร่งเรียกว่าดับแบบวิปัสสนา